สวัสดีครับผม เหมือนเดิมครับอยู่ที่ Toyota New Yaris Ativ เหมือนเดิม ผมกำลังศึกษาครับหลักการทำงานของตัวระบบเบรกไฟฟ้าหรือเบรกโฮเขา ผมลองดูแล้ว ทดลองดูแล้ว ชอบมากเลยครับ เนี่ยผมขึ้นรถมานะ เพียงแค่ ดึงขึ้น เบรกมือไฟฟ้าทำงานแล้ว แล้วก็กดโฮ แต่ว่าการกดโฮจะต้อง หลักการปลอดภัยคือ หนึ่ง คาด belt สอง ปิดประตูให้สนิทด้วยนะ เพราะว่าเบรกมือไฟฟ้าจะทำงานควบคู่กับระบบ สอง ตัวนี้ กดเบรกโฮ ไฟจะขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์ครับ เป็นสีเขียวและสีแดง ถ้าผมเข้าเกียร์ดีนะ ผมแตะคันเร่ง รถออกตัวเลยนะ ปึ๊บ นี่ เบรกมือปลดให้ แต่ขึ้นว่าเบรกโฮทำงานให้แล้ว ง่ายมากครับ เข้าเกียร์ดี นี่แหละ ผมก็เลยมาลอง และหลักสำคัญนะ ในการใช้รถสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่า เราปิดประตูไม่สนิท หรือไม่ได้คาด belt เนี่ย แล้วเบรกมือไฟฟ้าทำงานอยู่อะต่อให้เขาเข้าเกียร์ดี กดคันเร่ง มันก็จะไปให้ครับ ปลอดภัยครับ ลองดู เปิดใจกับระบบไฟฟ้าได้นะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮใช้งานดี ฝากด้วยครับผมลองดูนะ บ๊ายบาย